สัญลักษณ์แห่งฤดูร้อนของเกาะนารุคามิ ฮะ ทำไมถึงถามขึ้นมาล่ะ อ๋อ <laughs> โทมะเป็นคนบอกนี่เอง ตอบยากแฮะ ทำไมเธอไม่ลองไปถามคนแถวนี้ดูล่ะ
สัญลักษณ์ฤดูร้อนของเกาะนารุคามิงั้นเหรอ
เป็นคำถามที่ดี ขอฉันคิดก่อนนะ
ฉันคิดว่าทุกคนน่าจะรู้คำตอบกันอยู่แล้ว
แล้วเธอได้คำตอบหรือยังล่ะ
มันไม่ใช่สิ่งของหรอกนะ
อ่าฮะ ใช่ ถ้าไม่มีเธอฤดูร้อนก็คงกร่อยไปเลยนะ
จะเป็นใครได้อีกแล้ว
<laughs> ใช่แล้ว สัญลักษณ์ฤดูร้อนของเกาะนารุคามิ หา คืออะไรนะ